ดบางทีก็มีแดดดอกนาพี่เอ๋ยมีร่ม วันที่ยี่สิบสามเดือนมีนาคมพศสองสามหกเก้าโคราชเรามีเรื่องพ่อประลัดก็ไม่อยู่ต้องต่อสู้แต่หญิงโมลาวแบกปืนลูกโมเข้ามามุ่งจะยิงเมืองมุ่งจะยิงเมืองจิตใจหมายมันเขาก็มุ่งจะยิงวัน ยิงมือถ้าลาวไม่ดูไทยไม่เดือดใครว่าเลือดไทยไม่แดงทหารลาก็กล้าแข็งครั้นไม่สู้ก็ดูไม่ดี จึงแกล้งสาวสาวชาวโคราชเข้าฟันฟาดกับภัยรีไม่งั้นโคราชจะเคยอยู่รอดปลอดภัย หรือ